สวัสดีครับผมเซลล์แตงอีซูซุอยุธยานะครับวันนี้นะครับพิเศษอีกแล้วผมมากับช่างพลครับก็หน้าเดิมเลยครับผมพี่พลสวัสดีครับผมเป็นไงบ้างพี่สบายดีไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็
ช่วงนี้
เรื่อยๆครับ
แต่งตัวเรียบร้อยเลยนะวันนี้
<laughs> เรียบร้อยครับวันนี้
ปกติจะเซอร์รองเท้าแตะ
ปกติต้องเซอร์มาเลยรองเท้าแตะ
คือเกรงเกรงใจรถหรือเปล่าหรือหรือเกรงใจเมียเมียเมียบ่น
ใช่ครับ เกรงเกรงใจรถมากกว่าครับ
โอเค วันนี้ครับผมมารีวิวนะครับพี่พล เห็นอันนี้เป็นไงรู้สึกแปลกตาไหม
ผมโคตรอยากได้
เพื่อนหลายๆท่านจะบอกเฮ้ยก็ MU-X ปกติอ่ะอันนี้เป็น MU-X ตัวใหม่เลยผมเฉลยเลยการเป็น
ใช่ครับ
MU-X สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็นตัว อ่าเขาเรียกว่าเป็นตัว Phantom Collection นะครับ Phantom Collection ก็คือเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาสดๆเลยผมจริงๆผมก็เพิ่งเห็นเนี่ยเพิ่งเห็นเลยวันนี้แล้วก็ล้างเลิ้งพอดีมีลูกค้าของเซลล์ท่านหนึ่ง
ก็คือ
แต่งแล้วจะออกเลยออกด่วนก็ให้พี่พลแต่งเรียบร้อยแล้วคันนี้พิเศษด้วยไม่ได้ไม่ได้รถเดิมนะอันนี้บอกไว้ก่อนทีนี้ท้าความนิดนึงไอ้
ใช่ ใช่ครับ
MU-X อ่า Phantom Collection เนี่ยมันมันจะมีแค่นี่พี่สามรุ่น จริงๆก็คือรุ่นเดียว Ultimate ก็คือตัวท็อปแต่ที่ผมบอกว่าสามรุ่นย่อยก็คือหนึ่งมี
ใช่
หนึ่งจุดเก้า สามจุดศูนย์ ขับสองแล้วก็ สามจุดศูนย์ ขับสี่ก็เท่ากับเป็นเท่ากับสามรุ่น
อืม ใช่ครับ
เพื่อนๆที่ซื้อไปพวก Active Elegant ไม่ต้องซีเรียสนะ
ไม่ต้องซีเรียสครับ
ไม่มีไม่มีขายไม่มีสีนี้
ไม่มีขายครับ ใช่ครับ
อ่าไม่มีสีนี้สีนี้ก็คือเป็นสีใหม่อ่ะเพิ่มเพิ่มสีใหม่มาเป็นเทาแลมโบนั่นแหละ
ใช่
นะเป็นอะไรเขาเรียกเทาโอเปกหรือเทาแลมโบนะครับก็
ประมาณนั้นครับ
ก็คล้ายๆประมาณรถสี feel รถกระบะแต่ MU-X ก่อนหน้ามันจะเป็นเทาเข้มกว่านี้
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับจะเป็นเทา
อ่าเอาเอาเอา
เทาออกเข้มๆหน่อย
อ่าเอาเป็นควันบุหรี่เข้มๆนะครับผมแล้วก็ที่เปลี่ยนอีกตัวนึงก็จะเป็นอ่าล้อแม็กยี่สิบเหมือนเดิมลายเดิมแต่
ใช่ ลายเดิม
ใส่เป็น feel แบบ glossy black ก็คือเป็นอ่าดำเงาๆ
ดำเงาเงาดำล้วน
อ่าเดี๋ยว insert ไว้ให้ดูแล้วก็อีกหลักอีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนที่สำคัญเลยด้านในพี่พล
ใช่ ด้านใน
อ่าก็จะเป็นตัวเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังดำนะครับให้มันเข้าคอนเซปต์อ่ะ Phantom มันก็จะแบบเป็น feel ดุๆหน่อยนะครับเนี่ยครับ เบาะหนังเป็น Coolmax นะเหมือนเหมือนกันแต่เป็นสีดำนะครับแผงก็ตรงประตูดำหมดเลยพี่พล
ใช่ครับ
อ่ะโอเควันนี้จริงๆผมไม่ได้มานำแบบแบบนี้เนาะจริงๆเราสายเราก็ต้องพี่พลมา
ต้องต้องต้องซิ่งกันหน่อย
ต้องซิ่งเอาโอเคคันนี้พิเศษยังไงพี่พลแต่งอะไรบ้างพี่แนะนำลูกค้านิดนึงอ่ะ
ครับผมก็อันนี้นะครับ ก็โจทย์มานะครับได้โจทย์มาก็คือว่า
อืม
ลูกค้าต้องการซิ่งนะครับ ก็ ชุด ชุดงบแต่งนะครับ ก็คืองบแสนนะครับ ลูกค้าตั้งงบมาหนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนเลยเหรอพี่พล
ใช่ครับ
โอ้โห
ก็
มีอะไรบ้างพี่
เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเป็นตัวล้อนะครับ
อ่า
ล้อก็จะเป็น ที อี สามเจ็ด นะครับ เอส ยูวี
อ่า
กว้างเก้าออฟศูนย์นะครับ ตัวนี้ผมเลือกเป็นล้องานไทย
ครับ
Promax นะครับ
อืม
โมนใหม่ล่าสุดนะครับ
อืม
แต่ ผมใช้เป็นตัวสติกเกอร์ครับ คือความลึกสำหรับคนที่แต่งรถลึกๆนะครับก็คือ
โอ้โห ลึกๆลึกๆเหมือนอายุพวกเราเลยนะนะลึกๆสายเก้าสิบ
จะดูแบบ <laughs> ครับผมใช่
ต้องสติกเกอร์เนอะพี่เนาะอ่าอ่า
ครับ ใช่ครับ แล้วก็ตัวยางนะครับก็
อ่า โอ้โห
ก็เรียกว่าที่สุดแล้วนะครับ ก็จะเป็น Nitto สี่สองศูนย์ S Japan นะครับ
Japan ด้วย
ใช่ครับตัวนี้ใช้เป็น Japan
โอ้โหนี่ S อ่า อืม
เบอร์ยางก็จะเป็น สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ
อืม
ส่วนปลอกกันสั่นนะครับ ตัวนี้ผมก็จัดให้เป็น สีส้มนะครับ
เออโอ้โหนี่มี detail ไว้เพิ่งเคยเห็นอ่า
เป็นสีส้มนะครับเพื่อให้มันดู
ส้มอ่า
match นะครับกับกับรถราคาล้านกว่า
อ่า ครับ
นะครับ ส่วนชุดโช้ค นะครับ ชุดโช้คหน้าก็จะเป็นตัว Queen Series นะครับผม ด้านหน้าของ Profender Queen Series นะครับตัวนี้ก็
ครับ โอ้โห ไม่ต้องสืบเลย Profender
จับโหลดหนึ่งจุดห้า
อ่ะ
นิ้วนะครับ
ด้านหน้า
ด้านหน้า
หนึ่งจุดห้า นิ้ว
หนึ่งจุดห้านิ้วครับ
ครับพี่อ่า
แล้วก็ อุปกรณ์เสริมนะครับ ตัวกันล้มของล้อแม็กก็คือใส่ให้ครบนะครับ
อืม อือหือ
ส่วนด้านหลังนะครับ
ด้านหลังด้านหลังโอ้โห สวยว่ะเออ
ด้านหลังตัวนี้นะครับก็จะเป็น
เออ
ชุดโช้คพร้อมสปริงโหลดนะครับของ Profender นะครับ
อืมอืม
ด้านหลังเราเราจะโหลดอยู่ที่ สอง นิ้วนะครับส่วนตัวโช้คก็คือจะเป็น
อือหือ
Nickelback ครับ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยว insert เข้าไปข้อความอ่าโอเค
ใช่ครับผม แล้วก็เป็นสปริงโหลด สอง นิ้วนะครับ
ครับ
ก็ fitment นะครับ ทรงก็คือ
อือหือ
เราพยายามจัดทรงให้มันให้หน้าหลังมันใกล้เคียงกัน
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาดูนี้จะจะเห็นเลยว่าจะเห็นเลยว่าดูการดู fitment ดูการจัดทรงอ่ะ
ใช่ครับ ก็คือเน้นเน้นให้หน้าหลังมันมันเสมอกันนะครับ
อ่ะ ครับพี่
ก็คือ step นี้ก็บอกได้เลยว่าก็เป็นชุดจบนะครับ เป็นเป็นชุดจบเลยพูดง่ายๆว่า
อืม
นุ่มหนึบเข้าโค้งเอาอยู่แน่นอนนะครับสำหรับสาย
ครับ อือหือ
เอส ยู วี นะก็แนะนำ
ครับ
step นี้เลยครับ
อืมครับแล้วทางเรียบเป็นไงนุ่ม
นุ่มครับ
นุ่มอยู่แล้วเนอะตอนนี้โตด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คือเป็นเป็นชุดจบอะพูดง่ายๆว่า
อือหือ ใช่
step เนี้ย แพงหน่อยแต่จบแน่นอน
คือขับมาแบบคลาสสิกคลาสสิกแต่ว่าแบบเฮ้ยมันแฝงด้วยคุณภาพ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะช่วงล่างยางอะไรเอ่ยล้อ
ใช่ครับ คือเราเก็บรายละเอียดให้หมด
คุณภาพทั้งล้วนๆ อืม
ส่วนน็อตเนี่ย
คือ
ถ้าเป็นคนอื่นก็คืออาจจะใส่เป็นน็อตแต่งสี่เมตรสี่นิ้ว
น็อตอ่าอ่าอ่า
คือผมคุมโทนครับ
ใช้น็อตเดิม
ใช้น็อตเดิมเลยครับ
อ่าอ่าแต่ผมชอบนะพี่ตรงเนี้ยไอเนี้ยตรงเนี้ยที่มันเล่นเป็นสีส้มเนี่ยผมมองว่าดำส้มเนี่ยเป็นอะไรที่ตัดกันนะ
ใช้น็อตเดิม ใช่ครับ
แต่มันไม่ได้อันนี้ไม่ใช่ส้มสะท้อนแสงนะ
ไม่ใช่ครับ
มันจะออกแบบส้ม
ส้มออกชาชา
ชาชาอีกอิดนิดนึงนะอ่าผมว่ามันดูคลาสสิกนะอ่า
ใช่ใช่ ใช่ครับ เนี่ย fitment มันก็จะออกมาประมาณนี้ครับ
จุ๊บดำจุ๊บดำอ่า
ด้านหลังนะครับ อ่า
โอ้โห
ประมาณนี้นะครับ
ลงตัวว่ะ
นะครับ ด้านหลัง อ่า เดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้านะครับ เนี่ยครับ
พอดีเลยเท่ากันหน้าหลัง
ใช่ครับ
อืม
คือก็จะเน้นเน้นทรงให้มันออกมาประมาณนี้ก็คือลูกค้าสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ปกติ
ครับ
ก็คือแล้วก็ใช้ได้ดีด้วยนะครับ
ครับพี่โอ้โห
ใช้ได้ดีด้วย
สวยว่ะจริงๆมันเข้านะผมว่าก็คือมันเป็นผมว่ากำลังกลับมานะตอนนี้ ที อีเนี่ย
ใช่ครับกำลังกลับมา
เนอะ ใช่ ที อี ทรงประมาณนี้ตอนตอนนี้ตัวเตี้ยก็ไปเล่นพวก เอส พี พี ก็ฮิตเนาะ
ใช่ใช่ครับตัวเตี้ยตอนนี้ก็เริ่มกลับไปไปสู่ยุค
อ่า
เก้าสิบอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นสติกเกอร์พวกก้านยก
เป็นสติกเกอร์ละ เออเออพอหลังๆ
เอสพีพี ประมาณนี้
คือบางทีเราไม่ได้ทันนะลูกค้าเราลูกค้ามาถึงเอาเงี้ย
ใช่
อ่าตอนนี้กำลังมาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือมันก็จะเป็นตามกระแสไปแต่คันนี้ด้วยความที่ว่า
อืม ได้โอ้โห อืม
มันเป็นรถพิเศษ
อืม
คือมันเป็นตัวพิเศษ
ครับ
นะครับเป็นตัวใหม่ตัวพิเศษแล้วก็ ถ้าผมจำไม่ผิดนะรู้สึกว่าอ่าน่าจะเป็นรถคันแรกของโชว์รูมด้วย
คันแรกเลยพี่คันนี้มาปุ๊บแล้วลูกค้าบอกเอาเลย
ใช่ แล้วก็ เจ็กสงเป็นคน
เจกสงเจกสงเพิ่งขับว่าวันก่อนเองเมื่อวานเมื่อวันซืนมั้งอ่าแล้วก็
ขับ ใช่ครับขึ้นโชว์รูมด้วยสำหรับคันนี้นะ
ทันขับขึ้นปุ๊บแล้วเจกขับลงไหมเปล่า
เปล่าครับเจ็กไม่ขับ
ขับขึ้นปุ๊บลงเลยแป๊บเดียวยังไม่ทันโชว์เท่าไหร่
ใช่ครับลูกค้าขึ้นไป
อ่าพอดีลูกค้าอยากได้เร็วก็จัดไปนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็รอรถไม่นานนะครับลูกค้าก็เหมือนเดิมจองได้ตัวตัวนี้มันจะทำออกมาแค่สองสีนะไอตัว Phantom เนี่ยมันก็จะมีสีเทาเทาใหม่จริงๆก็คือเทาแลมโบเดิมนั่นแหละครับแต่ว่าใน MU-X ไม่มีก็สีมันจะอ่อนลงนิดนึงแต่ผมว่ามันดูวัยรุ่นดูซิ่งดีนะเหมาะกับภายในดำแล้วก็ขาดไม่ได้เลยต้องมีขาวมุกพี่พล
ใช่ ดูซิ่งครับ ใช่
คือขาวมุกก็ต้องมีพื้นฐานเลย
นี่ครับ
ใช่มันทำมาแค่สองสีแล้วก็ย้ำนะครับเป็นแค่ตัว Ultimate เท่านั้นนะ หนึ่งจุดเก้า สามจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ ขับสอง สามจุดศูนย์ ขับสี่ ครับผมราคาจริงๆขยับมานิดเดียวเพิ่มมาแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับแต่ว่าเวลาคิดเป็นค่างวดเนี่ยตกงวดละร้อยเองหมายถึงเพิ่มจากเดิมนะจัดโปรได้เท่าเดิมทุกอย่างนะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับตรงนี้นะครับเซตเนี้ยอาจจะดูราคาสูงนิดนึงแต่ผมว่ามันจบนะ
มันจบเลย
แต่ถ้าใครงบน้อยจะเอาแต่ล้อแต่ยางก็ได้ก็สวยดีไม่ต้องโหลดก็ได้แล้วแต่คนชอบพี่พล
ได้ ได้ไม่ต้องโหลด ไม่ต้องโหลดก็ได้ใช่ครับคือ
อ่าใช่
แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับอยากได้ประมาณไหนก็
ครับผม
ลองสอบถามกันเข้ามา
ได้ไออย่างเซตเนี้ยผมขายนะพี่พลอันนี้แบบเราไม่ได้จัดเราจัดโปรเลียดเป็นหลักหมื่นไม่ได้เพราะว่าตัวเนี้ยเพราะพวกชุดเนี้ยก็เกือบเกือบแสนละ
ใช่ครับ
อ่าพวกช่วงล่างล้อยางต่างๆนะก็คือขายอยู่ประมาณตัวนี้นะแสนห้ารวมดาว
ใช่ โอ้
จบไหม
จบเลยครับเพราะว่า
Ultimate นะ Ultimate นะเริ่มต้นนะ
แค่แค่เจอ
อ่า
แค่เจอล้อยางโช้คอะไรนี่ก็คือ
อ่า
ไปไกลแล้วครับ
หมายถึงออกรถเริ่มต้นเนี่ยแสนห้าในในแสนห้าในราคารถตัวท็อปนะครับผม Ultimate ไม่ใช่ Active นะอ่าแล้วก็คือได้เซ็ตแบบเนี้ยครับผมแต่ถ้าเกิดคุณไม่เอาลูกค้าที่แบบเอ้ยช่วงล่างเดิมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ถึงก็ลดหลั่นตาม step ไปอ่าอาจจะเผลอๆอาจจะไม่ถึงแสน
อืม
แต่แต่ได้ล้อยางแบบนี้นะ
แบบนี้เลยนะครับล้อแม็กไทย
อ่า ใช่ อ่า
Promax นะครับยาง
ครับผม
Nitto สี่สองศูนย์ Japan
ได้ โอเคพี่พลวันนี้ก็คือผมว่าลูกค้าน่าถูกใจอยู่นะเพราะว่าผมเองยังว้าวเลยว่าเพิ่งเห็นเหมือนกัน
ใช่
ตั้งแต่วันนั้นเจกทรงขับขึ้นผมไม่อยู่ก็คือวันเนี้ยเพิ่งเห็นตัวเป็นแล้วเห็นแบบมันแต่งแล้วอ่ะก็สวยเลยพี่มันลงตัวมากสีเนี้ยพี่
ผมนี่ เห็นรถตั้งแต่เมื่อวาน
อ่า อ๋อ
ก็คือกลับไปทำการบ้านเลย
ภาพมาแล้วภาพมา
ใช่ครับว่าจะต้องออก step ไหนยังไงต้องกลับไปทำการบ้าน
<coughs> ได้ โอเคพี่เดี๋ยวเราลาไปก่อนดีกว่าโอเคผมก่อนไปอยากให้พี่พลฝากร้านนิดนึงพี่
ได้ ได้ครับผมก็ร้านผมนะครับชื่อร้านธนพลออโต้แม็กนะครับผมตั้งอยู่ที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็จำหน่ายติดตั้งนะครับ
ครับ
แม็กยางงานคาร์บอนนะครับโช้คอัพ
อืม
อัปเกรดล้อเดิมคืออยากทำอะไรสอบถามเข้ามา
ทำได้ทุกอย่าง
ใช่
ทำไม่ได้ก็เดี๋ยวปรึกษาได้
ไม่ได้เดี๋ยวผมมีทีมงานเข้ามาครับไม่ต้องกลัวใช่ครับผม
ไม่มีปัญหา ครับผม ได้ครับส่วนผมเซลล์แตงอิสุริยานะครับเจ้าเดิมนะครับก็มีอะไรก็โทรสอบถามก่อนได้นะครับซื้อได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับก็สอบถามกันได้ว่าไฟแนนซ์เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับจะจัดทรงแต่งแบบไหนหรือจะรถเดิมผมได้หมดเลยนะครับผมก็วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับครับผมขอบคุณมากพี่พลขอบคุณครับ